ทุกมื้อนี่ ขาดไม่ได้ใช่ไหมส้มตำนี่
ครับ ข้าวเหนียวส้มตำครับ
ข้าวเหนียวส้มตำนี่ขาดไม่ได้
แกงเห็ดครับ
แกงเห็ด
ครับ
แล้วดูเห็ดยังไงดูเห็ดเป็นไหม ไม่ใช่ยักษ์ในอันนี้ยักษ์อันนี้
อันนี้ฐานบ้านนอกครับ
ไอ้ใครอีกคน
ครับหมูไฟครับ
บอย
ครับ
ชื่นชมนะ ชื่นชมพวกเราทำคลิปออกไปนี่แม่ทัพ ก็เลยอยากกินด้วยเลยว่ะ ก็เลยมา อยากระลึกถึงบรรยากาศเก่าๆอยู่อย่างนี้แหละมันอร่อยที่สุดแล้วเรากินข้าวอย่างนี้แหละ น้ำหนักเพิ่มเปล่าวะให้ยักษ์
เพิ่มครับ
เพิ่ม นี่ ปากหวานเลย
นะครับทอดไข่เองนะครับวันนี้ครับ
มันสวย กินข้าวก็เลยหิว ใส่พริกนิดนึงนะครับ ใส่พริกจักหน่อยนึงเพราะมันลูกโดดเด้ นักรบ ป้าเป็นกระแสไปปัน ชิมดูยักษ์ชิมเลยเห็ดปากดู
หวานเจี๊ยบครับ
เอาไปเสิร์ฟ มากิน
นอกนะครับ คนนั้นนี้
ลึกถึงบรรยากาศ
นี่นะครับคนข้างเบายักษ์นะครับ
เวลายิงกันมีเวลาทำไหม ก็คง
ไม่มีเวลา
แล้วพ่อแม่อยู่ใครเนี่ยพ่อแม่อยู่ใคร
พ่อแม่ พ่อแม่แยกทางไหนผมอยู่กับยาย
อยู่กับยาย ตัวส่งเงินกลับบ้านส่งเงินให้ใคร
ส่งให้แม่